โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ แม่งเอ้ยเล่นไปเล่นมาจะขึ้น Over King แล้วว่ะ เฮ้ยผมก็เก่งเหมือนกันดีว่า ทุยไม่ใช่นะ เล่นบ่อยนั่นเองนะฮะ อืม คือตอนที่ว่าฝึกเล่นก็จะเป็นรูปแบบ autopilot นะทุกคนพยายามเล่นเอ่อ the best skill ของแต่ละตัวละครเลยประมาณเนี้ยเหมือนกับรอบไหนไม่มีสาย ulti ผมก็จะเล่นพยายามเล่นสายหลบพวกนี้นะฮะ อ่าประมาณนั้นแต่ว่าข้อเสียสุดๆก็คือมันค่อนข้างจะเป็น skill ที่ค่อนข้างจะจำเจ แต่ว่าเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นอันดับหนึ่งอันดับสองรัวๆเลยใช่ป่ะ คือมันเป็นเกม roguelite เว้ย ฉะนั้นกูจะไม่เล่น skill combo ซ้ำๆเด็ดขาดนะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังพยายามเล่นสายกระสุนวงจักรทุกคน เออ ฟังดูเหมือนเท่ใช่ไหม แต่ว่าเล่นยากชิบเป๋งไอเวรเอ้ยผมไปเล่นสายกระสุนวงจักร skill นี้ skill นี้นะฮะ นี่ไม่อยากจะโม้ นี่เดดบิลลี่ไอ้เหี้ยมือกูเอาลูกสปิริตไปปากระสุนวงจักรใส่ไอ้นี่นี่นี่เมจิคริไอ้นะเคยระเบิดแรงสุด หกพัน กว่านะฮะ แม่งตัวอย่างอ้วนตรงนั้นแต่ว่ากว่าจะทำได้ขนาดนั้น โอ้โห เหนื่อยจริงๆนะอ่ารอบนี้มีสปิริตผมสามารถเล่นสายกระสุนวงจักรได้ว่ะทุกคน อยากได้เจ้า Dryad ไม่มาไอเวนเอ้ย เอาไงดี ไม่มีเลือดไม่มีฮิวอ่าฮะ ไม่ได้อ่ะ เอายักษ์เทาแล้วกันนะฮะ รอบนี้คงจะไม่ได้เล่นสายกระสุนวงจักรนะทุกคน เพราะว่าตัวสปิริตมันจะยืนนานๆมากไม่ได้ ถ้าเกิดไม่มี เอช พี อะไรพวกนี้เนาะไอ้นี่ได้เงินเลย skill ที่สาม สี่สิบห้า แต่ไอ้นี่จะได้มาเรื่อยๆ อ่ะผมเอาเจ้านี่แล้วกันนะ รอบนี้เหมือนจะพยายามเล่นเกมไวกันเกือบทั้งหมดเลยใช่ป่ะ เดี๋ยวผมไปเกมไวดีกว่า ผมจะไปเกมไวแล้วก็ไม่เก็บตังค์นะฮะ <coughs> ผมจะไม่เก็บไอ้ดอกเบี้ยนะ เจ้ายักษ์เทาไม่เก็บดอกเบี้ยจะไปสายตีกับครินะ ไปตีกับคริตีกับคริ อืม เฮ้ยหรือว่าเก็บเงินดีวะ เก็บเงินดีวะ อย่างน้อยๆดอกเบี้ยห้าสิบบาท มันก็น่าจะช่วยผมได้ทีละครึ่ง skill นะฮะ เจ้านี่ late game late game ไอ้นี่เกมไว เออไม่เป็นไร ผมเอาเก็บดอกเบี้ยก่อน แล้วก็ถ้าเกิดเกินรอบที่ห้าไปแล้วมันทำท่าจะไปไม่ค่อยรอดกับเกมไวก็เอากับเกมยื้อกับการเก็บดอกเบี้ย เดี๋ยวผมก็ค่อยซื้อเงินให้มันหมดไปเลยก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่ายังไงเกมระยะยาวมันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ออกอันติอีกหนึ่งครั้งผมจะชนะ ซึ่งผมน่าจะชนะครับผม <coughs> เรียบร้อย ตูม โอเค อันนี้ผมชนะไม่แปลกนะ เพราะว่าต้นเกมไอ้เจ้าอ้วนชมพูมันอ่อนอยู่แล้วนะ อ่า แรนดอมหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Attack Boost หนึ่งอัน แล้วก็กด Random อีกครั้งหนึ่ง โอเค ได้ Base Attack Rage มาถือว่าดีนะฮะ ผมจะไป Base Attack กับ Crit เป็นตัวหลักๆก่อนก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าผมต้องการที่จะเอา Attack Speed มาใช้นะฮะ แล้วก็ดีไม่ดีไอ้เจ้ายักษ์เทาตัวเนี้ยผมจะต้องเล่นสาย เอ่อ เทพพริบตานะ จบเกมภายใน ห้า วิพวกนี้นะ เบาๆ เยี่ยมเอ้ย เกือบแตก ไอ้นี่ผมน่าจะชนะทุกคน เพราะว่าอันติของเขายังไม่ติดครินะฮะ แล้วที่สำคัญการเก็บเงินของเขายังไม่เยอะพอ โอเค อันนี้น่าจะเก็บ skill ยาวๆเลยนะฮะ Lord of Stinky นะ เดี๋ยวผมจะไป Base Attack กับคริยืนเป็นตัวหลักก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันจะเอา Base Attack เป็นตัวหลักนะฮะ เพราะว่าผมจำเป็นจะต้องเอา Attack Speed ให้มันเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไป combo กับเจ้า Wartime Frenzy แล้วก็เอาไป combo กับ Vanguard พวกนี้นะ Uplifting รอบนี้ไม่มี เอช พี ผมคงจะไม่สนใจนะ คงจะเล่นเกมไวจบภายในไม่เกิน ห้า วิแรก ไอ้นี่เดี๋ยวรอบหน้าเอา Frenzy ครีครับผม เจ้ายักษ์เทา ตอนแรกผม ผมเรียกมันว่ายักษ์แดงใช่ไหม แต่ว่า skin มันเปลี่ยนไปแล้วทุกคน ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อปกเป็นเจ้ายักษ์เทานะ ผมยังจำ เอ่อ basic combo สุดยอดได้อยู่เลย ก็คือทำลาย Max เอช พี นะ จริงๆผมชอบการ combo ของเจ้ายักษ์เทาทางนั้นมากๆ แต่ว่ารอบไหนที่ว่า เอ่อ มันมี skill ที่มันไม่เข้า หรือไม่ก็เจอเกมไวเหมือนกัน ผมมักจะไม่ค่อยรอดนะฮะ ผมก็เลยทำ combo อย่างนั้นยากมากนะ Attack Boost กับ Frenzy Crit อันไหนคุ้มกว่า ถ้าเป็นตัวอื่น Attack Boost น่าจะคุ้มกว่า แต่ว่าตัวละครที่มี Base Crit เยอะแบบนี้ Frenzy Crit คุ้มที่สุดนะฮะ อันนี้สปิริตจะมากันเลือดได้นิดนึง ไม่เอานะ เอา random ครับผม ไอ้นี่ Spirit Reclaim โอเคดี เลือดสปิริตจะได้น้อยลงนะ แล้วยิ่งเลือดสปิริตน้อยลงอีกฝั่งนึงก็จะแตกไวขึ้นนะ เจ้านี่เป็น priest แห่งความมืด ถ้าถ้าสปิริตแตกคุณก็ง่อยแค่นี้แหละนะฮะ แต่ว่าก็ยังประมาทไม่ได้ถ้าเกิดเขาทำ chain combo ได้นะ เพราะว่ามันจะมี skill Chain Loop ที่มา combo กับพวก Therapy Ray พวกนี้นะ พวกเอ่อ crit healing แล้วก็ healing ก็มาเป็น Therapy Ray อะไรอย่างเงี้ยที่มา combo กับพวก Life Steal Damage แล้วก็มา combo กับพวกดูดซับ Damage ของ Spirit พวกนี้นะ Candy Bowl Can Call Mage โอเค อันนี้จะเป็นเงิน อันนี้ที่ผมเอาก็คือเงินนะฮะ จริงๆผมสมควรเอาเจ้านี่นะ ไอ healing ตรงนี้ไม่จำเป็นสำหรับผมนะฮะ แต่ว่าตรงนี้มันอาจจะเจอ skill อื่น แต่ผมชอบเสี่ยงดวงว่ะ มา ขอ base attack cri โอเค cri ก็ได้ good นะฮะ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องเล่นสาย cri อยู่แล้วจะได้มาเจ็ด skill นะทุกคน มันเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องมาสุ่มในแปดสายตรงนี้ด้วยนะ ไอ้นี่ผมขอเอาเป็น base shield หนึ่งอัน เพราะว่าเดี๋ยวยังไงตอนที่ว่ากำลังจะจบเกม late game อ่ะมันต้องใช้นะ ไอ้นี่เอาเป็น Frenzy Cri เนาะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น เอาเอาเอา เอา Fury Cri โอเค เอาได้มาด้วยไอเวนเอ้ย อุ้ย ไอเฮียมือได้มาแต่ skill rare เอาแล้วว่าทุกคน อ๋อ ตกลงมันเป็น Frenzy Cri นะฮะ แล้วก็พอขึ้นหนึ่งดาวปุ๊บ ผมได้ skill rare มาสี่ skill จากเจ็ด skill ไอเฮียมโคตรดี รอบนี้ดวงมาขนาดนี้ ผมว่าผมน่าจะฉลุยแล้วนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ Treasure Compass ที่ได้ skill rare สี่ skill ผมเคยได้สูงสุดประมาณสอง skill นะ ได้มาสี่เลยว่ะทุกคน รอบนี้พวกคุณแตกแน่ skill ของผมตอนนี้คือตีกับ cri โอเค เดี๋ยวผมจะไปรัวๆเลยนะฮะ โอเค อ่า ตรงนี้ผมจะเอาเป็น Wartime Rampage นะ เพราะว่าผมจะตัดสินเกมภายในไม่เกิน ห้า วิไปก่อนเลยก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ตรงนี้ไม่มี Base Attack กับ cri เอา Random ครับผม แล้วก็เอา Frenzy Cri หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอา Attack Share ครับผม โอเค เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Cri Shield นะฮะ อันนี้เริ่มต้น ห้า วิแรกผมจะได้ค่า cri มา สามสิบสอง ยี่สิบเก้า บวก สามสิบสอง หกสิบเอ็ด แตกแน่ ถ้าเกิดตีติด cri damage จะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ Attack จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ด หน่วย เอาละเว้ย มา มาดูกันสิ ผมว่าเขาไม่รอดว่ะทุกคน นะ ของมันแรงนะ ไอ้เยี่ยมดวงโคตรมา ดูเพื่อนๆดู ดูภาพที่ติด cri อุ้ย ดูดูดูเรียบร้อย เฉพาะ damage เพียวๆอ่ะ เกือบ สองพัน ไอ้นี่หมด ห้า วิพอดีสินะฮะ ติด cri ไปทั้งหมด แปด ดอก ยังไม่พอใจว่ะ ยังน้อยไปนะ damage ขึ้นประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ โอเค โอเค กำลังดีนะ ตี สิบเจ็ด ครั้ง ติด cri แปด ครั้ง ติด cri ครึ่งครึ่งนะ อ่า cri shield ครับผม แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น ลดเลือดสปิริตไม่ต้องนะ เอา random หนึ่งครั้งนะ Uplifting เอาดีบอกว่า อ่า มันต้องเอาอย่างน้อยๆ ห้า วิแรกมันก็จะเร็วขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววะนะ เออ ได้ได้ได้ แล้วก็ตรงนี้เป็น Haste Cri นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Random ครับผม Freeze Cri โอเค มาสาย cri รัวๆเลยว่ะ ไอ้นี่ Magic Cri ผมจะเอามาใช้กับอะไรว่าต้อง Vanguard พวกนี้เนาะ พวกสาย Vanguard พวกนี้นะ อ่า เจ้า Luna Hunter ตัวนี้บอกตรงๆว่าน่ารำคาญนะ เพราะว่ามันโคตรเก่งเลย ไอ้ Luna Hunter นี่เป็นตัวละครที่ตอนนี้สำหรับผมมันเป็นตัวที่โกงมากๆนะ เพราะว่ามันเก่งตั้งแต่ต้นเกมยัน late game นั่นเองเนาะ ผมยังไม่มี healing สักฮิตเลยว่ะ อุ้ย healing ศูนย์ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรวะเนี่ย รอบนี้ไม่มี เอช พี มีแต่โล่กับสปิริตที่จะมาซับ damage ก็จริงๆ ถ้าเกิดออกท่า ulti สัก สี่ห้า ครั้งผมก็เลือดอีกฝั่งนึงก็จะหายไปเกือบ สองพัน แล้วนะ แต่มันอาจจะอยู่ไม่ถึงนะ Fury Attack หนึ่งอัน แล้วก็ Cri Boost จัดมา อืม ผมอยากเอา Uplifting อ่ะ โอเค มันจะได้ของมานะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น อ่า Wartime Frenzy นะฮะ เริ่มต้น ห้า วิแรกผมจะมี Attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบ หน่วย โอเค มา combo กับเจ้า Wartime Rampage การตีติด cri ของผม damage จะเพิ่มขึ้นประมาณเกือบเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ Attack จาก เจ็ด จาก สี่สิบหก แล้วก็มัน boost จากการติด cri ก็จะคูณ สาม ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเนี่ย damage เกือบเกือบ สามร้อยห้าสิบ โดยประมาณ อ่ะ แล้วก็ผมก็น่าจะทำลายอีกฝั่งหนึ่งได้ง่ายๆ ภายในไม่เกิน ห้า วินะฮะ เพราะว่ารอบนี้ไม่มี base เลือด ฉะนั้นเลือดของของพวกคุณมากที่สุดก็คนคงจะไม่เกิน สามพัน ยังไงก็ไม่เกิน สามพัน เผลอๆไม่ถึง สองพันห้าร้อย ด้วยซ้ำนะฮะ รอบไหนที่ว่าไม่มี base เอช พี Brunch แนะนำให้เล่นสายเกมไวนะทุกคน ถ้ามีสายวูนผมเอาวูนแล้วเนี่ยนะฮะ ไอ้นี่ลดค่า freeze อุ้ย Holy Explosion จัดมาสิครับ รออะไรนะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Base Shield ครับผม Shield Attack นะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Haste Attack เพิ่มเติมนะ เจ้าเนี่ยผมอยากได้เต็มแล้วก็ Vanguard ผมก็อยากได้เต็มด้วยเพราะว่ามันเอามา combo กับ Frenzy Cri ได้นะ Vanguard ค่า Attack ยิ่งเยอะ Vanguard ก็ยิ่งแรงครับผม อ่าได้ Holy Explosion มาตั้งแต่รอบที่ เก้า สวยครับผม อ่ะ Lord Stinky ยังไงมา ผมน่าจะชนะทุกคน รอบนี้ไม่มีสายของ ulti ด้วย ฉะนั้น Intensive อะไรเขาจะไม่มีนะ แต่ว่าคุณพี่คนนี้ยังไม่ซื้อ skill ยังเก็บเงินกันอยู่ แสดงว่าเงินเนี่ยน่าจะเกินไอ้นั่นละ น่าจะเกิน สามพัน ละ นั่นนั่นก็คือถ้าเกิด ulti มาแล้วติด cri ทีนึงก็น่าจะประมาณ สี่พัน กว่าๆเกือบ ห้าพัน นะฮะ น่ากลัวว่ะ แต่ผมเล่นเกมไวเว้ยนะ แล้วก็ Intensive ไม่มีด้วยว่ะรอบนี้ ฉะนั้นคุณน่าจะเละครับผม ตอนนี้ เลเวลผม หก ถ้าเอาเจ้านี่ผมจะได้ประมาณ สี่สิบห้า บาทต่อครั้ง ไอ้นี่จะได้สุ่ม skill เลย เจ็ด skill อันนี้คุ้มกว่านะฮะ แล้วก็ผมไม่จำเป็นต้องหา ไม่จำเป็นต้องหาไอ้นั่นแล้ว ไม่จำเป็นต้องหาเลือดแล้ว เพราะว่าผมมั่นใจว่าผมน่าจะลอยลำยาวเลยนะ ตรงนี้เอาเป็นคริแชร์ครับผม ตรงนี้ขอเป็น random หนึ่งครั้ง อะไรสำคัญกว่า บอกตรงๆเลยนะว่า มันสำคัญพอๆกันนะฮะ เอา Vanguard ก่อนก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันครับผม ไม่อยากเก็บเงินเลยว่ะทุกคนผมซื้อเลยดีกว่านะฮะ โอเค เอา Vanguard เอามา เลเวลจะได้เพิ่มขึ้นด้วย ผมจะได้ Dim Energy Stone Effect เพิ่มขึ้นอีก ห้า บาทนะฮะ เลเวล เจ็ด สามสิบห้า บวกกับ สิบห้า เท่ากับ ห้าสิบ บาท โอเค เอาเงินแล้วกันทุกคนมา ผมจะไม่เก็บเงินแล้วนะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้วนะ ผมเอามาอัพเลเวลใน skill สายอื่นเนี่ย พวกเนี้ยพวกโล่เอย น้ำแข็งเอย แล้วก็สปิริตเอย หรือว่าความเร็ว หรือว่า healing คุ้มกว่า อ่ะโอเค ซื้อให้หมดนะฮะ อันนี้เอาเป็นคริ ตรงนี้ขอเอาเป็น สปิริตโล่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น random หนึ่งครั้ง ตรงนี้สายตี ตรงนั้นลบโล่ เอา Haste Shield นะ แล้วก็ตรงนี้เอา Cri Boost แน่นอนนะ ยังไงก็ต้องเอา Cri Boost ค่า cri ของผมเริ่มต้นจะบวกมา สามสิบสอง สามสิบแปด บวกกับ สามสิบสอง สามสิบแปด บวกกับ สามสิบสอง เจ็ดสิบ ไอ้เหี้ยเอ้ยหน้าพังแน่พวกมึง นั่นก็หมายถึงว่าอะไรเพื่อนๆรู้ไหม โอกาสติด cri ผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยตายตายตายสงสารอีกฝั่งนึงเหลือเกิน ตอนนี้ตัวผมโคตร โอ พี เลยทุกคนเรียบร้อย Vanguard ติด cri สี่ร้อยสอง หน่วย สี่ร้อยสอง damage เรียบร้อย ไอ้นี่ผมยอมรับตรงๆเลยนะว่าถ้าเป็น late game ผมอาจจะเละนะฮะ เพราะว่าเลือดแต่ละคนอ่ะ มันไม่ได้เยอะ แต่ว่า damage ของเขายิ่งอยู่ก็ยิ่งเยอะ แต่คุณก็ต้านทาน damage ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ของผมใน ห้า วิแรกให้ได้ก็แล้วกันนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติด cri ติด cri ทีละประมาณ สี่ร้อย นะ อ่า shield นะฮะ อุ้ย ตรงนี้ Vanguard ครับผม แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Spirit Freeze นะ จะได้ up level ตรงนั้นขึ้นมานะฮะ ไอ้นี่ cri Healing เอามา อ่า ตรงนี้ขอเอาเป็นอะไรที่มันอัพของได้ยังไม่มีเอา random ครับผม ผมอยากได้เลเวลนะ ตอนนี้เลเวล สิบสอง สิบสอง ห้า หกสิบ บวก สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า โอเค ผมจะได้เงินจาก Dim Energy Stone มาทีละ เจ็ดสิบห้า บวกกับตรงนี้ สี่สิบห้า ผมก็จะได้เงินมาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อรอบนะฮะ แล้วก็ Win Streak แปดสิบ โอเค สวย จัดมา ไม่ทันหรอก พูดแค่นี้แหละ ผมเข้าใจนะว่าไอ้พวก เอ่อ healing array หรือไม่ก็เป็นพวก medical explosion หรือไม่ก็เป็นพวก life steal damage หรือว่า therapy ray มันน่ากลัวนะฮะสำหรับสาย healing แต่ว่าเลือดของคุณจะไม่เหลือเยอะพอที่จะมา healing ต้านทานได้นะฮะ เพราะว่ารอบนี้มันไม่มี base เอช พี นะ ฉะนั้นมึงแตกแน่นะฮะ มาเดี๋ยวจะพยายามทำ perfect game ให้ดูนะทุกคนไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ อ่า healing haste นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น healing shield นะฮะ ไอ้นี่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งช้าลง pre battle freeze จัดมา uplifting ถามว่าดีไหม ห้าวิแรกผมได้ใช้ ฉะนั้นมันดีอยู่แล้วจัดมา โอ้แค่มีคนมี Holy Explosion มี Frost Nova แล้วก็มี Spirit แล้วว่ะ มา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  ก็ถ้าเกิด ห้า วิแรกอีกฝั่งหนึ่งไม่แตกผมก็มีโอกาสแพ้ แต่ว่าผมมั่นใจ damage ของผมมาก ๆ เลยทุกคน ห้าวิแรกผมจะตีไวขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่านะฮะ เออ เห็นไหมเนี่ยเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คือค่า cri ของ Vanguard นะฮะ เพราะว่าผมมี damage ทั้งหมด สาม แบบตีปกติมี Vanguard แล้วก็ Holy Explosion แน่ตามตัวเลยจะเป็น Physical จะเป็น Magic แล้วก็จะเป็น Holy Damage นะฮะ เรียบร้อย อันนี้ขอเป็น Healing Reg นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เพิ่ม Damage อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เริ่มน่ากลัว เริ่มน่ากลัว เริ่มจะน่ากลัว เอา Attack Miss ติดไว้นิดนึงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Random นะ เพราะยังไงผมก็ไม่กะจะใช้ Damage Mastery อะไรอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ลดเลือดของเจ้า Spirit ไป แล้วก็ Cri Haste ครับผม ไม่มีคนเล่น Rex ไม่มีคนเล่น Rex มันจะแตกอยู่แล้วเปล่าเนี่ย อ่า เอา Random นะ ได้ เอช พี Cri โอเค กูด เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา War Time Frenzy นะ อ่ะ เจอเจ้า Luna Hunter มึงต้านทานได้หรือเปล่า เลือด สองพัน มา ผมไหวว่ะ เออ มึงโดนติด cri ซะขนาดนี้ ตี สิบหก ครั้ง ติด cri ไป เจ็ด ครั้ง หน้าพังกันหมด อันนี้ผม rate ติด cri ของผมเกินครึ่งอีกนะ เพราะว่าค่า cri ของผมมัน เจ็ดสิบ นะฮะ เพิ่ม damage กับเจ้า War Time Frenzy จัดมา Healing Attack จัดมา Shield Smash ได้ Shield ได้ Shield Gen Shield Gen Shield เอาติดมาไว้อันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น เอ่อ Healing Freeze ทุกครั้งที่ว่ามีการได้ Healing มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ Freeze มานะฮะ แล้วก็ตรงนี้รอบหน้าผมจะเอาไอ้นี่ได้มีการเจนโล่มากขึ้น มี มีการเจนโล่จะมีโอกาสแปะ freeze เดี๋ยวผมจะลดโล่ก็แล้วกันนะฮะ อ่ะผมเจอเจ้าอ้วนม่วงแล้วเลือดเหลือหนึ่งมึงแตกแน่ โอ้โห Twin Spirit ตัวเท่าลูกหมา มึงแตกครับผม Twin Spirit เป็น skill ที่จะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเกิดสปิริตของคุณมันไม่ได้ตัว ตัวอ้วนๆพวกนี้ ฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์นะฮะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งที่มันออกมามันจะมีเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวแรกแล้วเนี่ย แล้วเมื่อกี้เลือดของสปิริตของเขาไม่ถึง ห้าร้อย อ่ะ ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถึง สามร้อย อ่ะครับ นะ ก็ skill ทองมันเป็น skill ที่ทรงพลังไอ้นี่ผมเข้าใจนะฮะ เพียงแต่ว่ามึงก็ต้องเล่นให้มันถูก ถูก ถูกต้องด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปพยายามหา Fearless Combo มานะฮะ อันนี้ผมจะได้ค่า cri มากขึ้น อ่ะก็ดี เอามา อันนี้ขอเป็น อ่า เอา damage Shield Smash แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Pre Battle Haste นะ ตอนนี้ผมเลเวล สิบสี่ Dim Energy Stone จะให้เงินผมทีละประมาณ แปดสิบห้า บาทนะฮะ ปางตายกันหมดแล้วทุกคน ปางตายกันหมดแล้ว เริ่มซื้อของหรือยังลุง อ๋อ เล่นสายโล่นะ มา เจอคุณพอดี เลือด สองพันแปดร้อย มา ผมว่าผมสู้ได้ว่ะ หรือเปล่า เออ เรียบร้อย ยัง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 ไม่น่ากลัวมากนะฮะ Damage ประมาณ ห้า วิแรกผมน่าจะเกินครึ่งหมื่นไปแล้วนะทุกคน แต่ผมจะไปให้เหนือกว่านี้นะฮะ เอาเรียบร้อย แตก กระปุกออมสิน เก้าร้อย หนึ่งพัน บาทยังไม่ได้กดเลย เอเวนหายบ้าไป Pre Battle Haste นะฮะ ไอ้นี่ Fury Release ถามว่าดีไหม เอามา มันจะได้เป็น Damage มาเพิ่มให้ผมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ Therapy Ray ก็จัดมาอีกมา แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาเจ้า Fearless Combo นะฮะ ตอนนี้มีใครน่ากลัวบ้าง ใครน่ากลัวบ้าง เอ้า นี่ไง ไอ้ยักษ์เทาเนี่ยน่ากลัว กูเองนะ ไอ้เหี้ยมือ มามาผมเอง อ่า นี่ คนที่มี Healing Array รอบนี้บอกไว้เลยว่าแทบจะไม่มีประโยชน์นะฮะ อ่า เฮ้ย คุณพี่คุณคอมีมา อ่า เดี๋ยวคอยดูทุกคน เลือดแค่เนี้ย Healing Array จะทำงานไม่ค่อยได้ประโยชน์ เข้าใจป่ะ เพราะมันไม่มีเขาเรียกว่า แกปของ Max เอช พี เอามาให้ Healing Array มันเด้งนะ ไอ้นี่ผมรู้ว่า Healing Array ของผมไม่มีประโยชน์ตอนที่เจอกับคุณป้าแสงจันทร์ครับผม แม่งโดนขูดเลือดจนเหลือประมาณ ห้าร้อย แล้ว Healing Array ของกูก็ง่อยนะ Healing Array มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อ อ่า อุ้ยเจอเลย ยังมีเจ้า Luna Hunter เอามาใช้ไว้ก่อนนะ Healing Array มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อ Max เอช พี ของคุณอ่ะ มันเกิน สามพัน หรือไม่ก็ยิ่งยิ่งเยอะยิ่งดีอ่ะ มันจะได้มีแก๊ปสำหรับการที่ว่าเด้งเลือดเด้งเลือด แล้วก็รอ Heal Amount เพื่อที่จะเอาไปคอมโบกับ Medical Explosion พวกนี้ แต่เมื่อกี้ Max เลือดของเขาพัน พันแปด แม่งเอ้ย ไม่ทันเห็นปะ ตอนนี้สิ่งที่ผมกลัวก็คือเจ้า Luna Moon นะฮะ เจอใคร อ่า เจ้ากวินเลือด สองพันสี่ร้อย มึงแตกแน่ครับผม นี่โดนหากระสุน เพื่อนๆดูดิ เนี่ยไม่รอดนะฮะ รอบนี้ไม่มีสาย Brunch เอช พี ฉะนั้นเน้นเล่นเกมไวนะฮะ Dim Energy Stone ตอนนี้จะได้เงินมาที่ประมาณ แปดสิบห้า บาท อ่า แปดสิบห้า โอเค โอเค อัศวินเหมันเรียบร้อย อ่า Healing Haste Healing Freeze ไอ้นี่เอา Cri Haste ครับผม ตอนนี้ผมต้องการ speed นะฮะ แล้วก็ต้องการ Damage แบบ เอช พี Cri แบบนี้ ไอ้นี่ถ้าเกิดจะมี Damage เพิ่มขึ้นจาก Charge Missile จัดมา แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Pre Battle Haste เพิ่มขึ้น เพราะผมต้องการ speed นะฮะ ตอนนี้เลเวลประมาณ สิบหก ก็ แปดสิบ บวก สิบห้า เก้าสิบห้า บาท โอเค Frost Nova มา Frost Nova ก็คือเจ้ากวินไม่กลัวว่ะ ค่า Frost เกมนี้ผมไม่กลัวเลยทุกคน เพราะว่าผมมีค่า Haste นะ Frost กับ Haste มันจะหักล้างกันเองนะ อ่ะ เจอเจ้าที่มี Healing Array ไม่ทัน คอยดูนะ ปึ๊บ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  อ่ะ Healing Array ขึ้นแต่มันไม่ทันเห็นไหมฮะ จริงๆตอน Healing Array ขึ้นอ่ะ Damage ของเขากำลังจะมาแล้ว ถูกไหมเพราะว่าของเจ้านักบวชมืดเนี่ย Healing ครึ่งหนึ่งจะเป็น Damage เอามาตีใส่ผม แต่เขาไม่มีไงนะฮะ Random หนึ่งครั้ง แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Attack Miss เออ มาเลย แล้วก็ Random อีกครั้งหนึ่งนะ ตีแล้วได้ Haste กับตีแล้วติด Freeze จริงๆมันดีเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าผมต้องขึ้นสายสีดาวจะได้ Attack Speed เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฉะนั้นผมจะเอาเป็น Haste ครับผม โอเค เพราะว่าค่า Haste มันจะมาช่วยเอฟเฟกต์ในการที่ผมจะตีออกไวขึ้นนะฮะ แต่ว่าตีติด Freeze มันก็ไม่ต่างกันนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ช้าลงเหมือนกัน แต่ว่าผมอยากได้ Haste มากกว่านะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้า War Time Frenzy ครับผม รอบนี้เจอ Luna Moon เลือด สองพันห้าร้อย มึงแตกแน่ มา ผมชนะเพื่อนๆคอยดู เรียบร้อย ถามว่าทำไมผมมั่นใจขนาดนี้ โอ้โห กู Perfect Game ขนาดนี้ ลอยลำครับผม War Time Frenzy หนึ่งอัน แล้วก็เอามาเป็น เอ่อ Pre Battle Haste หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็เอาเป็น Healing Rage แล้วก็เอามาลด Freeze ครับผม มา จริงๆลด Freeze ตอนนี้สำหรับผมแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะ เพราะว่าค่า Haste ของผมสูงมากนะ แล้วก็เนี่ย ทุกครั้งที่ตีติด cri ผมจะได้ สิบหก Haste ค่า cri ของผมน่าจะ cap ละ เจ็ดสิบห้า ทุกครั้งที่ตีติด cri ผมจะได้ Haste สิบหก โอ้ย <laughs> สบาย ตีสิบครั้งติด cri ประมาณ แปด ครั้งโดยประมาณนะฮะ เนี่ยค่า Haste ผมจะมารัวๆเลยทุกคน มาเจอเจ้านักบวชมืด มึงแตกแน่เลือด สองพันสามร้อย เรียบร้อยครับผม Healing Array ขึ้นไม่ถึง ไม่ถึงวิ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ <laughs> ตี สิบห้า ครั้งติด cri เจ็ด ครั้ง อืม นะ Random หนึ่งอัน แล้วก็ยิ่งมีการติด freeze เยอะค่า Haste ก็ยิ่งสูงจัดมา ทุกครั้งที่ติด cri จะติด freeze เอามา แล้วก็ Pre Battle Freeze จัดมา ทุกครั้งที่ตีติด cri จะมี Haste เอามาครับผมเรียบร้อย โอเค รอบหน้าก็น่าจะจบเกมทั้งคู่นะฮะ เพราะว่าเลือดของเขาเหลือต่ำกว่า damage ของผมเรียบร้อย Dim Energy Stone ของผม สิบแปด สิบแปด คูณ ห้า เท่ากับ เก้าสิบ บวก สิบห้า หนึ่งร้อยห้า นะ โอเค ได้เงินมารวมๆ สองพัน โดยประมาณ แต่ตรงนี้อีกประมาณ เจ็ดร้อย แต่ว่าได้ค่า skill rare มา สี่ skill ซึ่งผมได้เยอะที่สุดเลยเรียบร้อย ลูน่าฮันเตอร์แตก ต่อไปเหลือเจ้าพริสมืดนะฮะ ผมก็จะชนะอยู่ดีนะทุกคนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอีกแล้วนะ Fury Release ครับผม แล้วก็ตรงนี้เอามาเพิ่มโล่ขึ้นมาจบเงินเหลือศูนย์พอดีนะฮะ ผมสามารถย้อนขึ้นไปดูได้แบบว่าผมชอบภาพตรงนั้นอ่ะ นี่นี่นี่ผมชอบภาพนี้มากเลย Treasure Compass เจ็ด skill ได้ skill rare มา สี่ skill นะฮะ สะใจจริงๆ ไอ้นี่ก็คงจะไม่มีพลิกโผนะฮะ ผมน่าจะชนะสบายเลยทุกคน ไอ้นี่ เก้าสิบห้า บวก สิบห้า ผมจะได้เงินจาก Dim Energy Stone มา หนึ่งร้อยสิบ บาทนะ ซึ่งในช่วง late game ถ้าได้เงินเกิน เจ็ดสิบ ต่อรอบถือว่าสูงมากๆนะ ไอ้นี่ผมชนะเรียบร้อย โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้เจ้ายักษ์เทา Perfect Game ลากันไปก่อนทุกคน บ๊ายบายครับผม วู้ฮู้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ